เพราะความสวยรอไม่ได้ ทาง Wuttisak จึงไม่รีรอเปิดสาขาใหม่ เอาใจคนสุพรรณ ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ สุพรรณบุรี และเพราะเป็นบ้านเกิดของผู้บริหารหนุ่มหน้าใส คุณเอกนกร กรหิรัน งานนี้จึงไม่ธรรมดา เพราะเขาจัดหนักจัดเต็ม เปิดรันเวย์กันด้วยพาเหรดจากเหล่าศิลปินดารา ที่ตบเท้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ แต่ที่เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นลั่นห้างก็ต้องยกให้การเปิดตัวพรีเซนเตอร์ชุดใหม่สุดฮอตนำโดยเก้าจีรายุ หนูแหม่มสุริวิภา ต่ายเพ็ญพัก ปุ้ยพิมลวรรณ และณฉัตรวาลเนซ่า มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบสอง ที่มาร่วมกันเผยเคล็ดลับหน้าใส เรียกว่าพี่น้องชาวสุพรรณดูแล้วแทบอยากจะเข้าคิวทำสวยหล่อแบบซุปตาร์เดี๋ยวนั้นเลยครับ ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากเชนธนา สาวสาวจีทเวนตี้และหนุ่มๆวงซีควิน ใครที่พลาดงานนี้พูดได้คำเดียวว่า น่าเสียดายจริงๆครับ